สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมนะครับ มาพ้อๆกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวมืดแชนแนลครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้องครับผม นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับผม บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องนะครับผม บรรยากาศยามแลงๆนะครับ มาดังไฟครับพี่น้อง ดังไฟนะครับ ดังไฟเสร็จเรียบร้อยก็ไปสิ บ่าวมืดจะพาพี่น้องไปเบิ่งแมงแคงพี่น้องนะครับผม แมงแคงอยู่นำป่าเนาะครับผม แมงแคงข้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่มีปีกพี่น้องนะครับ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ หน่อไม้ต้นนี้ออกหมดปีพี่น้องนะครับผม นี่ครับ หลังเถียงนาก็จะมีต้นข้อเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับ มันจะมีแมงแคงบ่มีปีกพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นแมงแคงอ่อนๆเนาะครับเนาะ นะครับ แมงแคงอ่อนๆพี่น้อง โอ้ เห็ดพี่ช้างพี่น้องนี่ แข็งกระดือเลย กินได้บ่นี่นะครับ ติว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  นี่พี่น้องคือเห็นบ่แมงแคงบ่ นี่ครับ แมงแคงโลน มีจักโตพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโตนี่พี่น้อง หกโต เอ๊ะ แมงแคงข้อนะครับ มาอยู่นำเบี้ย เบี้ยต้นน้อยๆพี่น้องนะครับ ต้นใหญ่กะ พู้นพี่น้อง โอ้ คือสิหลายอยู่ต้นไม้พี่น้องนะครับ อยู่นำยอดอ่อนๆพี่น้องนะครับผม เอ๊ะ ไปพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศเถียงนาพี่น้องนี่ หลังเถียงนา บรรยากาศยามค่ำๆครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับผมนะครับ บ่าวมืดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาบรรยากาศคือเก่านะครับผมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำเนาะครับเนาะ นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้บ่าวมืดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม นะครับ กับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาพี่น้องนะครับผม นี่ บรรยากาศอยู่เถียงนาพี่น้องนะครับผม นะครับ บ่าวมืดกำลังสิเอาฝานะครับเนาะ อ้อมนะครับเนาะ อ้อมเถียงนาแล้วก็สิติดไฟพี่น้องนะครับผม นะครับ เอาพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ สู่ผู้สู่คนครับผม นะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดแชนแนลครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ